สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปดูคนงานเก็บเงาะนะคะ ก่อนจะไปถึงสวนเงาะนะคะ ก็ต้องมีผ่านสวน这个是芭蕉น่าจะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ สวนกล้วยน้ำว้าวันนี้มีคนมาเก็บเงาะก็มีพี่สาวกับแม่นะคะ แล้วก็น่าจะเป็นหลานโยโฮโยโฮอันนี้ต้นอินทผลัมนะคะ ยังไม่ได้เป็นลูก คนงานว่ายังไงบ้าง นี่เป็นสวนเงาะนะคะโยโฮก็ยังไม่สุกดี อันนี้เขายังไม่สุกดีนะคะ
ตกต้นไม้เลย
ตกต้นไม้ทำไมตกต้นไม้ อันนี้เป็นเงาะนะคะ ที่เราเก็บเสร็จแล้ว ปีนี้ก็จะสวยกว่าทุกปีหน่อยนะคะ เพราะว่าปีนี้เขาเรียกว่าใส่ปุ๋ยเยอะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างใน นี่ก็เป็นคนงานนะคะ คนงาน
บ้านเป้บ้านเป้เหยียบหักงานนึงคุณอ่ะ
บ้านใต้ ทำเงาะหักต้องเสียเงินนะในละลูกเงาะงานกำลังเก็บเงาะ ตอนนี้เงาะเริ่มหมดแล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านี้อยู่
มันรุนด้นมัน
อันนี้เป็นลูกชายนะคะเนี่ย ลูกชายคนเดียว ไหนเงาะอยู่ไหน ทำไมมันหมดแล้วเนี่ย
เก็บหมดแล้ว
อืม เอาเหรอ มาเก็บหมดแล้วเหรอเนี่ย
นี่คือลำไยจากสวนสดๆนะคะ
อืม
เป็นลำไยกระดูกนะคะ
อันนี้เป็นเงาะสีทองในตำนานนะคะเนี่ย นี่ตำยานนะอันนี้เงาะสีทองนะคะ ลูกมันก็จะเป็นสีทองเหมือนกับชื่อเลยค่ะ สุกแล้วนะคะ ถ้าสุกเป็นสีทองนะคะ อันนี้คือยังไม่สุก เงาะสีทอง รู้สึกว่าจะมีต้นเดียว